เหนย์โหวสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปตกกุ้งนะคะ ก่อนจะไปตกกุ้ง ขอตัดขนให้อันเพก่อนนะคะ รอบนี้ไม่ได้พาไปตัดที่ร้านนะคะ อยากลองตัดขนให้อันเพเอง ก็เลยต้องใช้เวลาหลายวันนิดนึงอะค่ะกว่าจะเสร็จ กว่าจะนั่งนิ่งๆอย่างนี้นะคะ วิ่งหนีไม่รู้กี่รอบเลยค่ะ ต้องคอยประหลอกขอตัดนะ ไม่งั้นโกรธค่ะ ตัดให้รอบแรกก็จะเตอๆแบบนี้นะคะ ตัดหูสั้นไปนิดนึงรอบหน้าจะไว้หูยาวกว่านี้ค่ะ ตัดขนอันเพเสร็จก็เย็นพอดีค่ะอาบน้ำแต่งตัวรอแฟนเลิกงานแล้วก็ไปตกกุ้งกันต่อค่ะ ร้านจะอยู่แถวสั้นโพกงนะคะ จะเป็นร้านใหม่ค่ะ มีทั้งหมด 2 บ่อ ทางร้านจะใส่กุ้งอะค่ะ ทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกๆ 30 นาที วันที่ไปเป็นวันธรรมดาค่ะ ก็เปิดแค่1บ่อเพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะค่ะ ใครอยากไปตกกุ้งชิลๆก็ไปได้นะคะ ตกเพลินๆ สนุกดีค่ะ นั่งตกเพลินๆ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เอ้า เพลินไปไหม ก็คิดว่าจะไม่ได้นี่แฟนให้กำลังใจสุดๆ
加油加油！
ได้มาแล้วนะคะ ตัวแรกเลย มากัน4คน เป็นคนเดียวที่ได้ช้ากว่าเขาเลย
Wow.
พอได้มาแล้วก็มีกำลังใจตกต่อไปค่ะ เจ้าของร้านที่นี่น่าจะเป็นติ่งเกาหลีนะคะ เปิดเพลงเกาหลีตลอดเลยค่ะ ฟังเพลินมากเลย ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ เผื่อใครที่อยู่ฮ่องกง หรือใครที่จะมาเที่ยวฮ่องกงนะคะ แวะมาได้ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากจิมซาจุยและว่องกกนะคะ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 15 นาทีค่ะ
ตกกุ้ง 1 ชั่วโมง 140 เหรียญ 2 ชั่วโมง 250 เหรียญต่อคน
1 ชั่วโมงแรกอะค่ะ เขาก็จะเอากุ้งที่เราตกได้นะคะ มาปรุงอาหารให้เราเลือกเมนูว่าเราจะเอามาทำอะไรนะคะ แล้วก็จะมีพวกออเดอร์ที่สั่งเพิ่มค่ะ
我去得唔得啊？
一齊食啊！
一齊食啊！
1 ชั่วโมงผ่านไปก็เริ่มหิวอะค่ะ ก็เริ่มมาเดินทยอยกินของว่างกัน
你都去。
หมดเวลาแล้วนะคะ ผ่านไป 2 ชั่วโมง แล้วก็ได้กุ้งมาประมาณเกือบ 40 ตัวค่ะ 4 คน ใครอยากทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกทางร้านได้นะคะ โอเคค่ะ เอามาฝากกันเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะไปไหนอีกฝากกดติดตามไว้ด้วยนะโหละหาชีใจกิน บ๊ายบาย